สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาชิม บัวลอยไข่เค็มค่ะ เริ่มมีปัญหาเรื่องความจำเครื่องเต็มแล้วนะคะ วันนี้ทำบัวลอยไข่เค็มค่ะ ครั้งแรก เคยกินครั้งแรกเพราะว่าเราทำครั้งแรกนี่ค่ะ เราใช้ไข่เค็มนะคะ วันนี้สองลูกค่ะ มา เค็มพอดีค่ะ ตอนที่ทำบัวลอย ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ ไข่เค็มลงไปแบบว่า รสชาติพอดีแล้วอร่อยด้วย ลองทำดูนะคะ ไข่เค็มก็ไข่เค็มทำเองค่ะ มันอร่อย ทำครั้งนี้รับรองมีครั้งต่อไปแน่นอนค่ะ อร่อยถูกใจมาก อร่อยถูกใจจริงๆ ได้ความเค็มพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ไข่แดง ทำเองอร่อยอร่อย ใส่บัวลอยอร่อยมาก อิ่มแล้วค่ะ คุณยิ้มลาไปก่อน โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ